โรงเรียนบ้านยาง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลยางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายทองคูณนามสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง กลไกการขับเคลื่อนโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ โรงเรียนบ้านยาง กลยุทธ์การพัฒนาโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ ด้วยแนวคิดการสร้างความฉลาดรอบรู้ด้านสุขภาพในโรงเรียนขึ้น ซึ่งความรอบรู้ด้านสุขภาพ เป็นทักษะใหม่ที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง ในการพัฒนาขีดความสามารถของตนเอง เป็นการสร้างทักษะเพื่อการธำรงรักษาสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน ตามกระบวนการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านยางได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และนโยบายเพื่อเป็นกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนดังนี้ วิสัยทัศน์ มุ่งมั่น ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีสุขนิสัยที่ดี มีสุขภาพจิตสดใส สุขภาพกายสมบูรณ์แข็งแรง อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ตามเกณฑ์มาตรฐานเด็กไทยสุขภาพดี โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน อัตลักษณ์ด้านสุขภาพ ผู้เรียนมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขนิสัยที่ดี พันธกิจ หนึ่ง สร้างเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการ และอาหารปลอดภัยแก่นักเรียน สอง สร้างความตระหนักในเรื่องการดูแลสุขภาพอนามัยของนักเรียน สาม จัดกิจกรรมส่งเสริมโภชนาการ และอาหารที่ถูกสุขลักษณะให้กับนักเรียน โดยชุมชนและผู้ปกครองมีส่วนร่วม สี่ จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการบริโภคและการออกกำลังกาย ห้า จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านโภชนาการและอาหาร การออกกำลังกาย การทดสอบสมรรถภาพทางกาย และการส่งเสริมทันตสุขภาพ แบบบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น โรงเรียนบ้านยางได้แต่งตั้งคณะทำงานในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ ในระดับต่างๆของโรงเรียน อาทิ แต่งตั้งคณะกรรมการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ คณะกรรมการโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ และคณะกรรมการการดำเนินงานกิจกรรมชมรม โรงเรียนมีการสำรวจเฝ้าระวังภาวะโภชนาการของนักเรียนทุกคน ทุกเดือน โดยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง ดำเนินการคัดกรองนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการออกเป็นกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มอ้วน เตี้ย และผอม เพื่อหาแนวทางในการจัดการแก้ปัญหา มีแผนงานโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมและปลูกฝังพฤติกรรมสุขภาพ ตามโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติในโรงเรียน ผู้บริหารได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากร โดยให้บุคลากรอบรมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูและแม่ครัว ให้ดำเนินงานอาหารกลางวันอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านยางมีผลผลิตทางการเกษตรหมุนเวียนในการดำเนินงานอาหารกลางวัน ที่มีการขับเคลื่อนหลักเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ร่วมกับโครงการอาหารกลางวันดังนี้ กิจกรรมปลูกผัก เลี้ยงปลา และเลี้ยงไก่เพื่ออาหารกลางวัน โครงการอาหารเสริมนม อาหารเสริมนมโรงเรียน เป็นโครงการที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้น เพื่อแก้ปัญหาการขาดสารอาหาร และภาวะทุพโภชนาการในเด็ก ด้วยเห็นว่าเด็กควรจะได้ดื่มนมซึ่งเป็นอาหารธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง อันจะส่งผลให้พัฒนาการด้านต่างๆของเด็กเป็นไปอย่างเต็มศักยภาพ โครงการโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ โรงเรียนบ้านยางได้จัดกิจกรรมตามแนวทางของสุขบัญญัติแห่งชาติ ดังนี้ หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด สอง รักษาฟันให้แข็งแรงและแปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่าย สี่ กินอาหารสุก สะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด ห้า งดบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น เจ็ด ป้องกันอุบัติภัยด้วยการไม่ประมาท แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ และ สิบ มีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคม ด้านกระบวนการดำเนินงาน มีการให้ความรู้และการสาธิตกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติให้แก่นักเรียน นำกิจกรรมโดยสภานักเรียนและอย.น้อย กิจกรรมการจัดป้ายนิเทศ ป้ายนิทรรศการความรู้ โรงเรียนบ้านยางได้ดำเนินการจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนและชุมชน ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสุขภาพ ตามสุขบัญญัติแห่งชาติ กิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ โรงเรียนบ้านยาง ร่วมกับโรงพยาบาลรัตนบุรี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลยางสว่าง และองค์การบริหารส่วนตำบลยางสว่าง ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน เกี่ยวกับการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องในการดูแลรักษาสุขภาพ และการป้องกันโรคต่างๆ โดยจะมีการอบรมความรู้แก่นักเรียนทุกปีการศึกษา และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งกลุ่มชมรมในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดตั้งชมรมต่างๆ เพื่อสร้างแกนนำนักเรียน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับกลุ่มสมาชิกในชมรม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายสุขภาพ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่น สร้างเครือข่ายด้านสุขภาพ ระหว่างโรงเรียน ชุมชน ท้องถิ่น และหน่วยงานภายนอก เพื่อสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการจะได้รับการแก้ไขและช่วยเหลือทุกคน มีนวัตกรรม กิจกรรมทางกาย สู่การแก้ปัญหาภาวะโภชนาการได้อย่างเป็นรูปธรรม เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเกณฑ์ที่กำหนด ด้านผลผลิตและผลลัพธ์ จากการดำเนินงานตามนโยบายโรงเรียนสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติของโรงเรียนบ้านยาง ทำให้ทางโรงเรียนได้ต้นแบบนักเรียนด้านสุขภาพ และได้นักเรียนแกนนำในการดำเนินงานสุขภาพในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนต้นแบบด้านออกกำลังกาย สอง นักเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ สาม นักเรียนต้นแบบอารมณ์แจ่มใส และ สี่ นักเรียนด้านครอบครัวอบอุ่น ผลการดำเนินงานของสถานศึกษาได้รับรางวัลและมีผลงานต่างๆ ดังนี้ รางวัลสถานศึกษา ชนะเลิศโรงเรียนส่งเสริมภาวะโภชนาการ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การพัฒนาโรงเรียนต้นแบบโภชนาการ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดคลิปวิดีโอส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียน เข้มแข็ง แข็งแรง และฉลาด ตามแนวชีวิตใหม่ ซุปเปอร์ฮีโร่ จากกรมอนามัยศูนย์อนามัยที่ เก้า นครราชสีมา รางวัลโรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนต้นแบบก้าวท้าใจ เป็นการส่งเสริมสุขภาพทางกาย โดยการกระโดดโลดเต้น หกสิบ นาที มีเป้าหมายเพื่อสร้างเสริมให้เด็กวัยเรียน มีความรอบรู้ด้านกิจกรรมสุขภาพที่พึงประสงค์ โดยดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย สู่การแก้ปัญหาภาวะโภชนาการในเด็กวัยเรียน ได้อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมจัดตั้งกลุ่มดอกยางรวมพลังก้าวท้าใจ ภายใต้คำขวัญ มาร่วมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดี สร้างวัยเรียน ห่างไกลยาเสพติด นักเรียนกลุ่มเสี่ยงในต้นปีและปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบแปด คน เป็นนักเรียนอ้วนจำนวน แปด คน เตี้ยจำนวน สิบ คน สำหรับนักเรียนกลุ่มอ้วน โรงเรียนบ้านยางใช้กิจกรรมการออกกำลังกายการเต้นฮูลาฮูป กระโดดเชือก และการควบคุมอาหาร โดยให้นักเรียนกลุ่มนี้ดื่มนมก่อนรับประทานอาหารกลางวันทุกวัน สำหรับนักเรียนกลุ่มเตี้ย ใช้กิจกรรมการออกกำลังกายกระโดดโลดเต้น กระโดดเชือก กระโดดแตะฝาผนังและโหนบาร์ ซึ่งโรงเรียนบ้านยางแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ อ้วน เตี้ย โดยการให้นักเรียนออกกำลังกายตามกิจกรรมข้างต้น วันละ สามสิบ นาที ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ถึง สิบหกนาฬิกา เป็นประจำทุกวัน ส่งผลให้นักเรียนที่มีปัญหาภาวะทุพโภชนาการลดลง แปด คน ลดลง สอง คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า เตี้ย สิบ คน ลดลง สาม คน คิดเป็นร้อยละ สามสิบ ปัญหาภาวะทุพโภชนาการเด็กอ้วน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญลำดับต้นๆของนักเรียนโรงเรียนบ้านยาง ทางโรงเรียนจึงได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร และส่งเสริมการออกกำลังกายของนักเรียนกลุ่มนี้ โดยใช้นวัตกรรม สอง ซี สอง อี จากโรงเรียนสู่ครอบครัว จากการลงพื้นที่ของครอบครัวเด็กชายคเนชาแก้วนุ้ย พบว่าเด็กชายคเนชา น้องสาว และแม่ มีปัญหาภาวะอ้วน เนื่องจากพฤติกรรมการประกอบอาหารของแม่ โดยการทำอาหารสำเร็จแช่แข็ง เพื่อง่ายต่อการรับประทานอาหาร โรงเรียนจึงมีการพูดคุย สร้างความเข้าใจในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการประกอบอาหาร การรับประทานอาหาร และส่งเสริมการออกกำลังกาย เพื่อลดภาวะอ้วน หลังจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมร่วมกับครอบครัวพบว่าเด็กชายคเนชา น้องสาว และแม่ มีภาวะอ้วนลดลง และมีสุขภาพที่ดีขึ้น ปัญหาสุขภาพช่องปากของนักเรียนโรงเรียนบ้านยาง มีสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการเลี้ยงดูของผู้ปกครองในการเลี้ยงดูบุตรที่ไม่ถูกต้อง การดูแลทำความสะอาดช่องปากไม่ถูกวิธี และมีพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม ทำให้เกิดฟันผุตามมา จากปัญหาข้างต้น โรงเรียนได้ให้นักเรียนแปรงฟันหลังจากรับประทานอาหารกลางวัน และมีการลงพื้นที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการแปรงฟัน โดยให้ความรู้และวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธี ร่วมกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และโครงการฟันสวยยิ้มใส พบว่ามีภาวะฟันผุลดลงเหลือ สิบแปด คน ร้อยละ สิบจุดสี่ศูนย์ ซึ่งนักเรียนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการแปรงฟัน เกิดการสร้างนิสัยใหม่ในการแปรงฟันเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้า และพบว่าในระยะเวลา หก เดือน ประวัติการรักษาฟันผุ ถอน อุด ของนักเรียนไม่เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบห้า และนักเรียนมีอนามัยช่องปากดีเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สี่สิบ เป็นร้อยละ แปดสิบ นักเรียนคุณภาพชีวิตดี ยิ้มอย่างมั่นใจร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด จากการตรวจสุขภาพนักเรียนประจำเดือนพบว่านักเรียนหญิงมีปัญหาเรื่องเหาจำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดแปดศูนย์ โรงเรียนได้ดำเนินการกำจัดเหาเดือนละ สอง ครั้ง ตลอดระยะเวลา สาม เดือน โรงเรียนได้ดำเนินการกำจัดเหาโดยใช้วิธีการหมักผมด้วยใบน้อยหนา การใช้เครื่องหนีบผม และการใช้หวีเสนียดสางเหา โรงเรียนบ้านยางเลือกใช้หวีเสนียดสแตนเลสในการสางเหา เพราะจากการทดลองใช้หวีชนิดต่างๆ พบว่าหวีสแตนเลสสามารถสางเหาได้ดีกว่าอุปกรณ์ที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้จำนวนนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องเหาลดลง การเพิ่มความแข็งแรงให้กับนักเรียนเพื่อลดความเจ็บป่วย โรงเรียนบ้านยาง มีสถานีบริการสุขภาพในโรงเรียน Health Station in School โดยให้บริการการตรวจสุขภาพเบื้องต้น วัดความดันโลหิต วัดรอบเอว ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง การเฝ้าระวังภาวะสุขภาพและโภชนาการ การคัดกรองภาวะอ้วนกลุ่มเสี่ยง คัดกรองสายตา ส่งเสริมการออกกำลังกาย และให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของบุหรี่สุรา อีกทั้งส่งเสริมเด็กไทยฉลาดรอบรู้สุขภาพดี ลดความเสี่ยง เอ็น ซี ดี ในโรงเรียน หลังจากการคัดกรอง หากพบนักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยง สามารถส่งข้อมูลให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลยางสว่าง โดยการสแกน คิว อาร์ Code ส่งข้อมูล ผ่านโปรแกรม เก้า อาร์ Health Station เช่น นักเรียนที่มีปัญหาการเจ็บป่วยขณะอยู่โรงเรียน และนักเรียนที่มีภาวะอ้วนคอดำ เป็นต้น นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านยางได้รับเกียรติจากนายแพทย์ภูวเดชสุรโคตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ เก้า ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ โรงพยาบาลรัตนบุรี และสาธารณสุขอำเภอรัตนบุรี ในการเยี่ยมชมสถานีบริการสุขภาพในโรงเรียน Health Station in School ของโรงเรียนบ้านยาง และได้ให้ข้อเสนอแนะ แนวทางในการจัดสถานีบริการสุขภาพในโรงเรียน การจัดกิจกรรมสาธิตการเฝ้าระวังสุขภาพ และโภชนาการด้วยตนเอง การชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง การคัดกรองภาวะอ้วนกลุ่มเสี่ยง การคัดกรองสายตา และส่งเสริมการออกกำลังกายผ่านกิจกรรมก้าวท้าใจของโรงเรียนบ้านยาง ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านยางได้จัดทำรายงานการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของนักเรียนในแต่ละชั้นทุกเดือน และมีการทดสอบสมรรถภาพเทอมละสองครั้ง เพื่อเปรียบเทียบพัฒนาการสมรรถนะทางร่างกายของนักเรียน เพื่อเป็นฐานข้อมูลสารสนเทศในการช่วยเหลือนักเรียนที่มีความบกพร่องในด้านภาวะทุพโภชนาการ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ เพื่อให้นักเรียนได้ออกกำลัง เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดี มีพลานามัยที่แข็งแรง อีกทั้งมีวิธีการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และรู้จักจัดการอารมณ์ และสุขภาพจิตที่ดีอยู่เสมอ มีวิธีการป้องกันตนเองจากปัญหายาเสพติด และอุบัติภัย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างที่หลากหลาย ในสังคมอย่างมีความสุข
Good health, good life.